สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับอุตุชาวบ้านนะครับ วันนี้มาดูพายุกันนะครับพี่น้องนี่เริ่มเห็นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับเริ่มหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วครับ เริ่มมีพลังงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับเนาะ แต่จะกระทบถึงไทยหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้นะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ เข้ามา ฝั่งทะเลจีนใต้แล้วนะครับเนาะ มาแล้วนะครับพี่น้อง ว่าจะไปทิศทางไหนเดี๋ยวดูเส้นทางอีกทีนะครับว่าจะกระทบถึงประเทศไทยเราหรือเปล่าเนาะ นี่ครับดูจาก ความห่างนะครับพี่น้องนี่ความห่างถ้าไปเส้นทางเดิมนี่ก็ถึงไทยแน่เนาะแต่ถ้าเกิดขึ้นไปบนหน่อยก็น่าจะไม่โดนนะครับประเทศไทย แต่อีสานนี่มีผลกระทบแน่นอนแล้วล่ะ แต่จะกระทบมากกระทบน้อยนะครับเนาะรอดูอีกทีนะครับ ส่วนผลฝนวันนี้นะครับฝนวันนี้ก็ เริ่มก่อเข้ากันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหลายจุดนะครับพี่น้อง เริ่มจากทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็ นี่ครับแถวๆอำเภออมก๋อยแม่เสลียงเนาะเริ่มมีฝน ก่อเข้าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าหนักเท่าไหร่เนาะ สีนี้ก็ปานกลางนะครับ หลายจังหวัดอยู่นะครับที่ ตั้งเขาแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง เรามาดูภาคอีสานกันครับ นี่ภาคเหนือตอนล่างอ่ามาดูภาคอีสานนะครับพี่น้อง นี่ภาคอีสานนี่ก็เห็นหนักๆอยู่นี่ครับนี่ แถวบ้านดอนดูนะ บ้านโพนงามนะครับแล้วก็ บ้านคำนกกกเนาะ นี่ครับ บ้านคำสมบูรณ์อันนี้ตกหนักนะครับหลายหลายหลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับ ที่ บ้านหนองหอยท่านี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ หลายจังหวัดนะครับผมกุสินารายณ์ก็ตก สกลนครแถว อีสานมีหลายจุดนะครับพี่น้อง ภาคตะวันออกก็ที่เดิมนะครับจังหวัดตราดเนาะ จันทบุรีตราด อันนี้ขาประจำครับตกทุกวันเนาะตกทุกวันครับ ส่วนภาคกลางก็เอ้ย ปราจีนที่ภาคตะวันออกเนาะ ภาคกลางก็ มีบ้างนะครับกำลังก่อตัวเนาะครับ กำลังก่อตัว กรุงเทพมหานครก็ ยังไม่มีนะครับ ส่วนภาคใต้ก็แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนี่ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่หนักนะครับพี่น้องไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ลงไปที่สตูลยะลาก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทั่วทั้งประเทศตอนนี้ก็มีฝนบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ หนักบ้างทางอีสานนิดหน่อยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดนะครับผม ส่วนพายุจะกระทบถึงยังไง หนักแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้อง วันนี้แจ้งพี่น้องแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ